คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีเสียงเบาบางช่วง ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ แต่มีซับนะ วันนี้นะครับมีของส่งมาซึ่งค่อนข้างใหญ่ มันใหญ่ขนาดนี้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการบอกกัน Channel แล้วก็ Channel นะครับผมตอนนี้อยู่ในช่วงอยู่ไหนนะอยู่นี่อยู่นี่ หัดใช้เอารีวิวนั่นเองนะครับผมและวันนี้นะครับสิ่งที่จะรีวิวนะครับไม่ได้สปอนเซอร์นะครับแต่วันนี้เราจะเอามาให้ดูกันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเซิร์ฟสเก็ตนะครับเนื่องด้วยแบบมีคนแบบ ส่งมาให้อะครับทุกที แล้ววันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะมารีวิวนะครับคุณผู้ชมอาจจะเห็นทางรูปปกคลิปแล้วนะครับมันคือ Tower Box นั่นเองเป็นกล่องใส่รองเท้านะครับที่ผมค่อนข้างชอบมากเลยแล้วก็เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับแต่นั่นคือแบบเป็นคลิปเล็กๆนะครับซึ่งผมก็ตอนนั้นเครียดด้วยตอนนั้นเครียดกับอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมแบบเล่าเรื่องอะไรอย่างนั้นนะครับก็คอมเมนต์มานะครับถ้าเล่าเรื่องก็คือก็น่าจะมาเล่าอยู่ตรงโต๊ะเนี่ยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เออเพราะว่าแบบนะครับน้องๆในห้องนะครับ social distancing อะครับอยู่เป็นระยะห่างกันด้วยนะครับระวังโควิดกันด้วยนะครับวันนี้นะครับมีของส่งมาซึ่งค่อนข้างใหญ่มากเลยเออนี่นะครับอัดเชเอลนะครับนี่ครับสติกเกอร์ใครอยากได้นะครับเจอตัวผมขอได้เลยนะครับขอสติกเกอร์ครับอ่าขอจิ้ม
มีมาแล้วครับ
กล่องมันนะครับค่อนข้างใหญ่เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูกล่อง มันใหญ่ขนาดนี้ โอ้โหโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาแกะตรงนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นตอนแกะนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาเอามาไว้ตรงนี้ให้ คนคนให้นี่เขา น่ารักจริงๆเปิดมา จากตรงนี้มีพี่เผือกด้วยอย่าลืมถ่ายรูปแล้วใส่ Tower Box มานะครับนี่พี่เผือก แล้วก็ กล่องรองเท้าอเนกประสงค์เจ้าแรกในไทยตัวจริงของจริงต้อง Tower Box เท่านั้นพูดตามพี่ตัวจริงของจริงต้อง
Tower Box เท่านั้น
ตัวจริงของจริงต้อง
Tower Box เท่านั้น
<laughs> ขอ Power Box ขอ Tower Box หน่อย
เออไปเลย
อ๋ออันนี้คือเซตใช่ไหมหรือว่าอันนี้คือหนึ่งกล่องแล้วก็อันต่อไปโอ้โห
อันนี้ โอ้
โห
กินของใหม่นี่มันดีจริง
ก่อนใส่รองเท้า ใส่หน้าก่อนเลย แล้วก็อันนี้
โอ้เยอะจัง
อันนี้ฝาปิดแน่นอนอันนี้ฝาปิด
ปิดข้างหน้า
ฝาปิด ดีแน่นอน นี่ก็กล่อง
กล่องแล้วไหนไหนข้างในกล่องมีอะไรบ้างครับเนี่ย
นี่ก็มีขอบกันกระแทกครับนี่ตรงนี้อยู่ตามตามมุมครับแล้วก็ กระดาษรองบนล่างสิ่งที่จะได้นะครับก็ประกอบด้วยฝากล่องมีหกอันนะครับผมแล้วก็มีอันนี้นะครับน่าจะเป็นส่วนข้างบนของกล่องนะครับก่อนที่จะประกอบอันนี้กับอันนี้นะครับมันก็จะทำให้ประกอบง่ายขึ้นนะครับแต่ก่อนนะครับมีน้อง เอ่อส่งกล่องมาให้นะครับเป็น Tower Box เหมือนกันนะครับแต่แพ็กเกจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวลองไปดูคลิปเก่าๆได้ครับอันนั้นคือน้องน้องโจ้ส่งมาให้นะครับจากเดนมาร์กก็ ขอบคุณมากเลยน้องโจ้น้องโจ้พี่ยังใช้ใส่ Travis Scott อยู่เสมอนะพี่ก็ยังคิดถึงน้องโจ้อยู่แต่อย่าเราต้องห่างกันสักพักนะโควิดมันอันตรายเรามาทำคลิปแบบนี้อ่ะก็ต้องมีคนคอมเมนต์เนี่ยพี่ตัดเขียงพี่
เขียงอีกแล้วเหรอ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้เดี๋ยวมีตัดเขียงแน่นอนโอเคครับผมมีฝาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกนะครับนี่หนึ่งฝาหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นตัวล็อกอ่าตรงนี้เป็นตัวล็อกแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฝาปิดนะครับ เป็นแบบปิดแบบแก๊ปเนาะไม่ใช่แบ็คไม่ใช่ magnet ใช่ป่ะ
น่าจะแก๊ปแบบ
อืมใช่
วัสดุทำจากอะไรอะพี่รู้ไหม
ทำจากพลาสติกเหรอหรือว่ามันเป็นซิลิโคนวะน่าจะพลาสติกครับน่าจะพลาสติกตัวนี้แต่ลองจับดูให้ตากล้องจับเลยดูพรีเมียมมากเลยนี่ Very good ไปครับไปอันต่อไปกัน แล้วเร็วๆนี้นะครับหลังจากคลิปนี้เนี่ยก็จะมีคลิปเอ่อ setup ของผมลงนะครับเพราะว่าหลายคนถามมาในคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับว่าพี่ไอซ์ใช้บอร์ดกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่บอร์ดของอะไรล้อของอะไรผมก็นั่งตอบทุกวันแล้วก็ยังมีใช้ล้อของอะไรครับเราพิมพ์คอมเมนต์เสร็จไปปุ๊บปิดโทรศัพท์สักพักไว้ติ๊งเอามาดูพี่ใช้ล้อของอะไรครับ เดี๋ยวผมทำ setup ให้นะครับทุกคนนี่คือ ข้างบนนะโอ้ยมีนี่ด้วย power box เป็นตัวปั๊มออกมาตัวนูนเลย
อุ้ยดูดูดีจังอ่ะ
ตรงนี้ เอาไปดูใกล้ๆกล้อง
เขาอยู่ในกล่องไปแล้วอ่ะ ตอนนี้พี่ไออยู่ในกล่องไปแล้ว
ใช่ครับผมอยู่ในกล่องจมน้ำตอนนี้คือจมน้ำ ความแข็งแรง ได้เลยจุดตรงกลางนี่ทำให้แข็งแรงมากเลยเดี๋ยวเราจะ drop test นะครับโยนจากตึกหนึ่งร้อยหกสิบชั้นนะครับ
หนักใจดี
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดลงไปก่อนนะครับเราจะนั่งประกอบ
กรอบ
อันนึงก่อน เราจะนั่งประกอบอันนึงก่อน อยากรู้ดิข้างในแก้วมีอะไร ไม่บอกหรอก นี่คือฝาด้านบนนะครับผมอันนี้ก็คือฝาปิดด้านหน้านะครับด้านแก๊ปข้างหน้าไปประกอบ composition นะครับประกอบด้วยฝาหน้าหนึ่งฝานะครับฝาบนอีกหนึ่งฝาแล้วก็ตัวกล่องนะครับมีทั้งหมดอุปกรณ์สามส่วนน้อยมากเลยนะอันนั้นน่ะเชื่อป่ะพี่ต้องมานั่งประกอบแบบซ้ายขวาล่างบนฝาอย่างนั้นเลยดิแล้วแบบเครียดอันนี้ก็แบบมันมี story อะครับคนที่ส่งมาให้มันน่ารักอะครับน้องๆไม่ต้องอิจฉา วิธีการประกอบนะครับรู้สึกว่าจะค่อนข้างง่ายเลยหนึ่งฝาบนนำฝาบนมาประกอบบนตัวกล่อง อือฮึ ด้านไหนคือด้านไหนนะด้านนี้โอเคสองคือนำฝามาประกอบเข้าไปที่ด้านหน้าของกล่องโอ้ยเหมือนตอนรายงานหน้าชั้นเรียนเลยว่ะพูดอย่างเงี้ยก็คือตัวแก๊ปจะอยู่ข้างล่างถ้าแปะลงไปเลยอ่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่แน่นนะครับข้อเตือนเลยนะครับคืออย่าเพิ่งใส่แน่นนะครับไม่งั้น
ข้อควรระวัง เพราะอะไรครับทำไมถึงไม่ใส่แน่นไม่ได้
อาจจะซวยได้ครับอาจจะซวยได้เคยใส่แล้วพอมันแน่นปุ๊บมันเอาออกไม่ได้ ใส่ ลมเยอะๆเออเออเฮ้ยอันนี้ตัวเข้านี่มันง่ายมากเลยว่ะ
ไหนกันไหน
เออนี่เสร็จแล้วเฮ้ยเสร็จง่ายจังวะ
ไหนอะไม่เห็นเลย
แป๊บนึงไปใส่ฝาก่อน ด้านไหนนี่อ๋อด้านนี้อ๋อนี่ หันด้านคำว่า Tower Box นะครับออกมาด้านหน้า
จะโชว์โลโก้ ไว้
โชว์โลโก้เปล่ามันมีล็อกของมัน นี่มับเขาให้มับเขาให้
หมัก
อ่ะประกอบง่ายมาก
หน้าตาเป็นยังไง
ปึ๊บเสร็จแล้วตัวนี้ไม่ใช่ magnet นะครับเป็นตัวแก๊ป เวลากดเวลาจะเปิดแล้วก็กดลงกดลงกดลงก็ดึงออกนะนี่ใส่เวลาใส่ก็กดเข้าไป กึบ
ปลอดภัยเหมือนกัน
ปึ๊บ ปึ๊บแล้วถ้าเราประกอบอีกอันหนึ่งนะครับเราก็จะสามารถ เอามาวางไว้บนนี้ได้
เฮ้ย มีล็อกด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ครับแล้วเราก็ต่อเป็นแบบเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ
อยากต่อสักยี่สิบชั้นได้ไหมครับ
โอ้โหวางกันนั่งทำเถอะ เฮ้ย tie-in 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 คุณผู้ชมอันนี้ Sponsor อันนี้ Sponsor Sole Keeper นะครับพี่เฮงเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นมาข้างบนด้วยนะครับนี่นี่ครับ ตรงนี้นะครับจะมีขึ้น Sole Keeper ให้นะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นโซติดรองเท้านะครับแล้วก็อีกอะไรอีกมากมายเลยนี่เลย Sole Keeper มาแล้วครับคุณผู้ชม รองเท้าเวลาใส่จอแดนมันค่อนข้างสูงเนาะเวลาใส่เราต้องเอียงนิดหนึ่งปึ๊บ แล้วก็ปึ้งเอียงนิดหนึ่งนะครับตอนใส่ ปึ๊บ นี่ อ่ะ เสร็จแล้วหนึ่งคู่ นี่คือดีไซน์ของกล่องนะครับคุณผู้ชมนี่คือดีไซน์ของกล่อง นี่
อ้าวประกอบอีกกล่อง
ประกอบไป กล่องนี่ก็วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเค
let's go
วิธีการ อะไร วิธีการประกอบนะครับ หนึ่ง สอง และสาม เสร็จแล้วอีกหนึ่งกล่องไวมากเอาจริงมากการที่จะประกอบหกกล่องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเว้ยตอนที่ทำอันนู้นนะพี่ใช้เวลาทำประมาณแบบ กล่องนึงอะใช้เวลาประมาณแบบ เรียนจบป.ตรีอะลองคิดดูแล้วกัน วิธีการเก็บเนี่ยมันค่อนข้างง่ายเลยนะครับคุณผู้ชมเพียงแค่เรา โอ้โหพี่เฮงโซเปื่อยแล้วครับพี่ผมไม่ได้ขออะไรนะครับเนี่ยครับ Sole Keeper ครับ
ง่ายดีเนาะ
<laughs> จบแล้วครับเนี่ยแหละครับผมสำหรับคลิปนี้มันก็แบบค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยนะครับสำหรับ Tower Box ดีไซน์สวยงามคลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นไม่ใช่คลิปอะไรที่ยาวมากนะครับดูเอาไว้แก้เหงาสำหรับคนที่กำลังรอหัดใช้เอวอยู่นะครับผมอยากได้ท่าอะไรอยากได้อะไรนะครับผมหรือว่าถ้ามี Sponsor ที่น่ารักถ้ามี Sponsor ที่น่ารักนะครับส่งของมาได้นะครับผม ผมผมรีวิวนะครับ แต่ถ้าเป็นของที่ Sponsor ให้มานะครับ จะรีวิวอย่างดีเลย โอเค วันนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณสำหรับของอันนี้ด้วยนะ you ถ้า you ดูอยู่ thank you นะครับ โอเคนะครับผมวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ใครถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์และแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆ แล้วก็ใครมีอะไรสอบถามนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลย ส่วนใครอยากรู้ว่าแบบสบอร์ดบอร์ดผมนะครับมีสเปคอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตาม setup นะครับ แล้วก็คลิปสอนอีกมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีสอนอีกเยอะมากเลย ฝึกเล่นบอร์ดไปกับผมนะครับ ผมพูดไม่น่าเบื่อแน่นอน เจอกัน see you peace.
Let's go.